สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะเราจะพาขับรถเที่ยวกันค่ะ โดยเราจะไปกันที่ฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมนะคะ เราจะไปฝรั่งเศสทางเหนือกันก่อนค่ะ เมืองที่เราจะไปนะคะมีชื่อว่า Strasbourg ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Strasbourg ค่ะ เมือง Strasbourg เป็นเมืองมรดกโลกที่น่ามาเที่ยวชม แล้วก็เป็นเมืองหลวงของยุโรปอีกด้วยนะคะ เมืองนี้จะมีอะไรให้เราได้ชม เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน
Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Strasbourg ค่ะ เราจะมา Strasbourg กัน สอง วัน สอง คืนนะคะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Little France ค่ะ สวยมากๆนะคะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะเราจะไปล่องเรือกันค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินอยู่ข้างๆกับ ริมคลองตรงที่เรือจะเรือ ล่องเรือที่เขาวิ่งผ่านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นจุดขึ้นเรือกันค่ะ โอเคทุกคนเรือของเราอยู่ตรงโซน A นะคะ โซนนี้ค่ะ แต่ลำนี้ไม่ใช่เรือของเรานะคะ ของเราจะเป็นเรือที่แบบว่า เอ่อไม่มีหลังคาค่ะทุกคน
เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศ ในขณะที่รอเรือมานะคะทุกคน ตอนเย็นๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
เรือมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้ลงเรือลำนี้กันนะคะ
ที่นี่เราก็จะได้เห็นผู้คนนำเครื่องดื่มและอาหารมานั่งทานกันริมแม่น้ำ และโบกมือทักทายเวลาเรือแล่นผ่านไปมา ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในเมืองนี้ ขณะที่เรือแล่นผ่านสถานที่สำคัญสำคัญหลายจุด ก็จะเห็นผู้คนที่เดินผ่านไปมาหยุดดูเรือที่กำลังแล่นผ่านตลอดเส้นทางค่ะ เรือก็จะแล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตามแม่น้ำไรน์ก็จะพาเราชมสถานที่โบราณต่างๆนะคะ จะใช้เวลานานประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะทุกคน จุดนี้นะคะทุกคนสวยมากๆเลย สวยจนบรรยายไม่ถูกเลยค่ะ คือบรรยากาศนี่ดีมากๆจริงๆเลย หลายๆคนต่างยกโทรศัพท์หรือว่ายกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปกันเป็นกันใหญ่เลยค่ะ แบบ มันเป็นจุดที่แบบว่าไม่ถ่ายรูปไม่ได้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรือก็พาเราแล่นมาถึงบริเวณจุดที่เป็นรัฐสภาของยุโรปค่ะ เวลาที่เขามีประชุมระดับโลกนะคะ เขาก็จะมาประชุมกันที่ตึกนี้ค่ะ หลังจากที่ล่องเรือแล้วนะคะ ก็มาเดินต่อกันในเมือง ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆก็มีการแสดงแสงสีเสียงที่โบสถ์ Strasbourg นะคะ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลกค่ะ แสงที่โชว์อยู่นี้นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันคือเอ่อลายอะไรค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็จะมาจากตึกนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรได้ค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จัตุรัสเครแบร์ค่ะ ตอนนี้เก้าโมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะคะทุกคน ตอนนี้จะไปหาร้านอาหาร อ่า กินอาหารเช้ากันก่อนค่ะ ไป นี่เชกาแฟ Panetteria qui. Mettiamo qui. Sì, qui. No, c'è qualcuno. Ok. No, va bene, è libero. Sì. โอเค เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้กันนะคะ
หลังจากทานอาหารเช้านะคะ เราก็มาเดินกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ สิบโมงหน่อยๆนะคะ อากาศก็เริ่มจะร้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่นอสตรดามแล้วนะคะ ดูนะคะทุกคนสวยมากเลยค่ะ วิหารนี้นะคะมีความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสองเมตรเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนดู แงนคอมองเนี่ยต้องคอตั้งเลยนะคะ Non guardi capello.
อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินหาหมวกใส่สักใบค่ะ
Sono i baschi, dai.
หืม
Quelli sono baschi.
หืม
Sono baschi quelli lì.
สิมาฝรั่งเศสต้องเป็นหมวกแบบนี้เนาะ หมวกสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ
Tipico francese.
เอาสีอะไร เนี่ย สวยๆอ่ะ Questo. Prendo uno questo.
Prendi così.
Sì. เอาสักใบหนึ่ง สีอะไรดี
Lì c'è anche da mettere dentro qualcosa, no?
เลยเนี่ย ราคาเท่าไหร่ สิบสามฟรังก์ สิบสามยูโร จะเข้าไปลองหมวกกันข้างในนะคะ Dove?
Juste là-bas.
อ่า สิ มาลองหมวกกัน เป็นยังไง
Vous avez craqué sur le premier modèle.
Cosa?
Oui, enfin, ça dépend des femmes. Des fois, c'est aussi au coup de cœur.
Ooh. Ma si mette così o no?
Faut prévoir aujourd'hui.
อุ้ยของเขาเยอะมากๆนะคะทุกคน
Va bene?
Merci.
Metti.
Metto subito.
Eh sì. Metti già.
Et trente.
Merci bien.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci, une belle journée.
Mm.
Merci.
Allora on se voit à Lugano.
Oui, pourquoi pas. <laughs>
Eh, c'est changé, eh, peut-être. Hein?
Oui, j'imagine. Oui, ça fait quelques années que j'y étais. Merci beaucoup.
สรุปนะคะทุกคน <coughs> สรุปก็ได้หมวกใบนี้มาค่ะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลยค่ะ Andiamo di là meglio.
บริเวณนี้นะคะก็อยู่ด้านหลังของวิหารค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้บริเวณนี้คือพิพิธภัณฑ์ค่ะ วันนี้ไม่พาขึ้นที่สูงนะคะ ปีนไม่ไหวค่ะ เพราะว่าสูงมากเลย ก็ไม่ได้เข้าชมโบสถ์ด้วยค่ะ พาชมเฉพาะด้านนอกเท่านั้นนะคะ เมื่อวานมาถึงตอนค่ำนะคะ ก็เลยไม่ได้เดิน วันนี้ก็เลยจะมาเดินกันทั้งวันเลยค่ะ พ่อใหญ่อันนี้เลาก็หาแต่ร้านอาหารของกินแซ่บแซ่บแหละอยู่นี่ เลาว่ามีอิหยังแซ่บแหน่พะนะ เขามีอิหยังขึ้นชื่อพะนะ ก็เลยบอกว่าเคราตี้หั้นเด้
Che col champignon, col gratinato.
ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากบริเวณโบสถ์มาแล้วค่ะ ก็อยู่แถวแถวกับบริเวณด่านเก่านะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นนะคะ เพื่อที่จะไปดูตรงที่อ่า เวลาเขาล่องเรือนะคะ พอถึงที่จุดหนึ่งน้ำมันจะน้อย เขาก็จะเติมน้ำเข้าไป แล้วก็เรือมันก็จะค่อยๆยกขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดโน้นกันค่ะ ไป คนตอนนี้นะคะ เราก็เดินอยู่ริมอ่าแม่น้ำลาย ไม่ใช่แม่น้ำสิ ริมคลองนะมันเป็นคลอง คลองที่เขาอ่านั่งเรือชมผ่านลอดใต้สะพานอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องข้ามสะพานไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปอ่าข้ามไปฝั่งนู้นค่ะ ดอกไม้เขาทำประดับประดาบนสะพานเนี่ยนะคะ สวยมากนะคะทุกคน แสดงว่าเมืองนี้นะคะเขาแบบ เขาใช้เงินภาษีของประชาชนเนี่ยได้อย่างแบบจัดการได้ดีได้สวยงามมากค่ะ สมกับเป็นเมืองอะท่องเที่ยวที่คนมาเที่ยวเยอะนะคะทุกคน อ๋อมันมีทางลงอยู่ข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไป เดินลงไปนะคะ มาเซซิกูโรโคโคซิวาดิลา เซซิกูโร มันต้องเดินลงไปข้างล่างเหรอ ถ้าผิดทางเหรอ เออเดี๋ยวเดินรอดอุโมงค์ คนที่เขาไม่มีบ้านนอนเนาะเขาก็มานอนในอุโมงค์อย่างเงี้ยค่ะ ก็หลบแดดหลบฝนได้นะคะทุกคน น่าสงสารอยู่เนาะ มันใช่ไหมคะเนี่ย เรามาถูกทางหรือเปล่า
วันนี้คนเยอะมากนะคะทุกคน เราก็จะพาเดินวนๆอยู่แถวๆนี้ละค่ะ
เรือกำลังวิ่งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเวลาเขายกเรือขึ้นเนี่ย เขาจะต้องเติมน้ำเข้าไปค่ะ เหมือนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่เรามานั่งนะคะเขาก็จะเข้าไปข้างในนั้น แล้วก็ยกสะพานไอ้ยกน้ำขึ้นเติมน้ำขึ้นไปค่ะ มาเร็ว ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะทุกคนเรือเขาก็เข้ามาข้างในนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเขาจะปิดประตูแล้วก็ดันน้ำเข้า นี่ค่ะทุกคนจะเห็นนะคะว่าน้ำมันไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้น้ำจะน้อยค่ะ ส่วนฝั่งนี้น้ำจะเยอะนะคะ ดูนะคะว่าน้ำไม่เท่ากัน
น้ำก็เต็มแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเอาเรือออกแล้วค่ะ ตรงนี้เองนะคะทุกคนที่เขาเรียกว่าฝรั่งเศสเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเขาก็จะมีกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรูปหัวใจบ้าง หลายๆอันเลยค่ะ เขาก็ใครที่มานะคะ เขาก็เอามาคล้องไว้ เหมือนสะพานที่ฝรั่งเศสเลยค่ะทุกคน เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอวันนี้เขามีการแสดงโชว์วัฒนธรรมของที่นี่กันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูอาอาหารกันบ้างค่ะ ที่ Strasbourg นะคะ เขากินอะไรกันค่ะ อาหารที่ขึ้นชื่อของเขานะคะ
บัวเนาะ
ก็จะเป็น
บัวเนาะ
คราวตี้นะคะ ภาษาเยอรมันหรือว่าภาษาฝรั่งเศสเนี่ย อ่านไม่ออกค่ะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูหน้าตากันเลยค่ะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เขาทำจากอะไรนะคะ และนี่ก็คือเคราตี้นะคะทุกคนทำจากกะหล่ำปลีดองค่ะ เขาจะดองให้มันเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็เอามาผัดเอามานึ่งใส่กับไส้กรอกแฮมสุกหมูสามชั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งต้มด้วยนะคะ ก็ลองชิมดูนะคะ ก็อร่อยใช้ได้ค่ะ อาจจะไม่เหมือนที่เราทำนะคะ ที่นี่นะคะเขาจะใส่มันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับลาวันเดอร์นะคะ ดอกลาวันเดอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นสมุนไพรอะไรที่เราไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าก็อร่อยค่ะทุกคน สังเกตเห็นแมงวันไหมคะ ตัวเบ้อเร่อเลย
Odore di, di...
ก็ผ่านไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคืนที่สองที่ Strasbourg ค่ะ สำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ และนี่ก็คือเคราตี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือ จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่ากะหล่ำปลีดองนะคะ ให้มันเปรี้ยวๆ แล้วก็เอามานึ่ง คือเหมือนเอามาผัดใส่กับพวกไส้กรอกหมูสามชั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ รสชาติของที่นี่นะคะ เขาเหมือนกับใส่ ดอกลาเวนเดอร์หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ มันมันมีกลิ่น สมุนไพรอื่นๆด้วยค่ะ แต่ก็อร่อยดีนะคะ แตกต่างจากที่เราทำกินเองค่ะ รสชาติจะออกมันๆเปรี้ยวๆหน่อยๆนิดนึงนะคะ